ไฟนะครับ เรามาร้องเพลงกันดีกว่าดีไหมนะฮะ บอกแล้วมันจะเกิน4 ทุ่มพอลินี่แหละนะครับเพลงนี้อยากให้ฟังกันนะครับ ก็คิดว่าคงจะร้องตามกันได้เนาะนะครับช่วยติดร้องด้วยละกันนะครับกับเพลงนี้นะครับจุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจครับ ชอบเหรอ
รู้ตัวดี ว่าทำตัวไม่เหมือนใคร คิดอะไรก็พูดมันไป ไม่แค่ใครสักอย่างทำตามที่สมองสั่ง ทั้งที่ตรงข้ามกับหัวใจ ถามตัวเองว่าที่ทำไปเพื่อใคร ประชดตัวเองทำร้ายตัวเองอะไรที่ได้มา มีแต่เสียน้ำตา สับสนและต้องหวั่นไหว ต้องทรมานปวดร้าวไปทั้งตัวและหัวใจ จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยากได้ทั้งความรักอยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนมันไว้ภายในไม่ใช่อะไร ที่แท้นั้นหัวใจมันอ่อนแอ นี่เป็นระบบมากขอบคุณครับ รู้ว่าเธอ ไม่ได้รักไม่สนใจ ลึกลงไป ก็แทบละลายแต่ทำใจไม่ได้ ทำเป็นเหมือนไม่แคร์ ที่แท้นั้นน้ำตาไหล เจ็บไปทั้งใจ แต่หาคนเข้าใจไม่ได้ เลย จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หั วใจ ที่ทำเป็นแข็งแรงที่ฉันแสดงที่แท้แทบขาดใจ อยากได้ทั้งความรักอยากได้คนเข้าใจ ต้องซ่อนมันไว้ภายในไม่ใช่อะไร ไม่ต้องการให้ใครรู้ ว่าภายในใจรักเธอเพียงใดและรัก ทั้งหัวใจ
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับโทษนะครับ โทษนะ นี่กรีดจริงหรือประชด กรีดจริงนะ ร้องเพลงพอใช่ไหมล่ะ ริทรู้ตัวอยู่ นะฮะ จุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจนะจ๊ะ ขอบคุณครับยังไม่ถึงวันนะลูก Merry Christmas ครับนะขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับ นะฮะจุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจนะ รู้ว่าโดนใจใครหลายคนนะฮะช่วงที่อยู่ในภาวะอ่อนแอสวัสดีครับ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  อ๋อครับ เหมือนที่โดนบังคับให้ถ่ายรูปนะฮะแต่เรื่องจะยังไม่พอใช่ไหมฮะครับ โอเคครับ แม่นะฮะจ๋าขอบคุณครับ ไปอโยธยาครับ น้องๆจะไปตีบางระจันมันเหมือนที่นะ มาสย้อนยุคเลยนะฮะก็ จะครับ ขอบคุณครับ ฮะ ถ่ายรูปเหรอ ครบนะ ครบยัง ฮะ พูดแต่ พอแล้วนะ ไม่เอาแล้ว นี่ยิ่งแบบบอกให้ทำอะไรก็ครับขอบคุณครับไปไหนมาหรือเปล่าครับไม่นะครับครับ ทุกคนที่จะเอาของไม่ต้องมีเรื่องราวนะฮะ นะฮะนี่เขายิ่งบอกให้กลับบ้านก่อน4 ทุ่มมันจะเกินเวลากี่โมงแล้วฮะตอนนี้45แล้วเห็นไหม นะสองอะไรนะ สี่สี่หาไม่ทันไม่เป็นไร ไม่ได้รักตัวกลัวตายกันเลยพูดเลย แบบเป็นแบบกำลังของชาติจริงๆนะครับ วันหลังก็ มีลบที่ไหนจะบันทึกชื่อไว้คนแรกเลยนะครับเอากำลังเสื้อเขียวไปเลยนะฮะ มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะ นะฮะอ่ะนะครับเพลงเศร้าไปแล้วนะครับแทงใจใครหลายๆคนไปแล้วนะฮะโดนไหมเมื่อกี้โดนไหม ไม่โดนเหรอ จิตใจไม่ได้อ่อนแอหน่อยเหรอ เข้มแข็งอยู่เหรอ ใช่สิก็มีแต่คนแบบหน้าตาสวยๆเลือกได้อยู่แล้ว ก็คงยากที่ใครจะมาหักอกคุณได้ง่ายๆถูกปะล่ะ ถึงแม้โดนหักไปก็มีสำรองอยู่แล้ว จริงๆสวยจริงๆนะฮะ นางฟ้าชัดๆนะฮะ นี่ชมจากใจไม่ได้ประชดเลยนะฮะ อ่ะ